เฮ้เฮ้เฮ้เย้ฮิวยิปปี้ว้าฮ่างะเดี๋ยว กลับมาอีกแล้วฮะทุกคนกับเกม Pet Simulator 99 ในปัจจุบันผมถึง area ที่ 25 แล้วนะฮะ และ area ต่อไปใช้เพียง 1 เหรียญแพลตินัมเท่านั้น และผมก็ฟาร์มแพลตินัมไว้ทั้งหมด 88 แพลตินัมด้วยกันนะฮะ มาพร้อมที่จะไปด่านถัดไปกันหรือยัง ไปเลย เงินเรามันเหลือๆฟาร์มไว้ซะเยอะแยะไปหมดนี่คือแบบโจรสลัดเหรอสิ่งแรกเลยคือขายของโอ้ 240K เรามีเงินเหลือๆเลยแหละ เอามา เอ้ยได้อะไรเต็มไปหมดเลยเว้ยเฮ้ยเราตีได้ไหมเนี่ยเอ้ยยังตีได้อยู่นี่สัตว์เราเทพขนาดนี้เลยเหรอ ผมฟาร์มเยอะไปหรือเปล่าวะทำไมมันง่ายขนาดนี้ล่ะเนี่ย ไป area ที่ 27 กันเลยดีกว่าฮะ ใช้สี่เหรียญแพลตินัมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย area ที่ 27 เกมเนี้ยมันจะมีพวก mini obby ให้เราเล่นระหว่างทางอ่ะ เจอมาหลายด่านมากเลยนะ แต่อันนี้โอ้อันนี้น่าจะแปลกใหม่สุดแล้วมั้ง อันนี้ให้ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ เป็นหมาคอกี้อยากได้จัง ลองดูสินะฮะตกปลายังไส้สิ อันนั้นคือบ่อตกปลาแน่นอน และด้านซ้ายนี่คือ market มีอะไรขาย อ๋อเบ็ดตกปลา ใช้เหรียญอันนี้ซื้อเหรอ แต่เรามี0เหรียญเลยอะแล้วเราจะตกปลาไงอะ เอาเลยตกปลาสักหนึ่งเจาะไหนอะ ไม่งับเหรอ อันนี้คืองับเหรอ กดสิ อ๋อ อันนี้คือ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไวสิจะไวจะช้าคุยกันก่อนนะฮะ อย่านะ อย่านะทำไมมันขึ้นช้าจังว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เร็วเร็วอ๋อ ได้แล้ว ได้ 43 เหรียญหมา แล้วไหนปลา เราอยากได้ปลา หรือมันไม่ได้ปลาวะ โอ้แอปเปิลเฮ้ย เอาปลามาสิไอตัวนั้นอะที่ว่ายอยู่นั่นอะเอามา งับหนึ่งฮะ เหยื่อไม่พอใจหรือไงเอ้ยเดี๋ยวไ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 วของดีหรือเปล่า มันคือของดีหรือเปล่า ไวขนาดนี้ เปอร์เซ็นต์แทบไม่ขึ้น อย่าอย่า อย่านะโว้ยอย่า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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อย บาร์โคตรใหญ่ อันนี้มันกากซื้อเบ็ดใหม่ดีกว่า นี่ไง เฮ้มีที่หมุนหมุนด้วยอ่ะ ดีขึ้นไหม เฮ้ย ไกลขึ้นหรือเปล่า โอ้แต่กินไวเหมือนเดิม เหมือนเปอร์เซ็นต์มันจะไวขึ้นนะ โอ้ ได้เพชรมาด้วย แล้วว่าเราตกรอบนี้พอแล้วอ่ะ มันดูทรงไม่ได้สัตว์เลี้ยงไงก็ไม่รู้โอเค เลิกเลย เดี๋ยวค่อยมาตกว่างๆแล้วกัน ด่านนี้มีอะไร โอ้ฟิวเพชร ฟิวทำไม ขอดูหน่อยได้ไหม ฟิวแล้วกลายเป็นไรอ่ะ ขอลองหน่อยจากตัวที่มันไม่เก่งมากแล้วกัน ตัวพวกตัวเนี้ยอะไฟมี7ตัวได้ไหม50เพชรเลยเหรอ จัดมา กลายเป็นข่าวเฮ้ ข่าวไม่เก่งด้วย หรือว่าเราเอาตัวเก่งๆเพื่อฟิวเป็นตัวที่เก่งขึ้นหรือเปล่าวะ ถ้างั้นอีกสักทีดิ โอ้ยกลายเป็น rainbow แต่มันก็ไม่เก่ง สัตว์เลี้ยงหายไปหมดเลย มีใครกี่ใบที่ยังไม่ได้เปิดเพียบไปหมด อันนี้คือยีราฟม้าลายไฮยีน่าใช่ไหม แล้วก็เสือดาว 0.13% กดเลยฮะ ตอนนี้เราเปิดได้ทีละ11ใบแล้วนะ จัดมาเลย <laughs> ลายม้าลายก็ได้ม้าลาย ม้าลายกับยีราฟ2ตัวอ่อนนะ เอาตัวดีๆมาได้มา ไม่ใช่พวกเนี้ย ไม่นะ โอ้ไฮยีน่า เฮ้ยได้มา3ตัวแล้ว ยังไม่ได้เสือดาวสักตัวเลยเหรอโอ้ยล้วนเลย <laughs> ยีราฟล้วนเลยเปิดไปตั้งนานได้มาแค่เนี้ยนี่หน้า3ตัวไฮยีน่าทองแล้วก็ม้าลายสีทองอีก5ตัว แล้วก็ยีราฟอีก19ตัว ปะโถเอ้ยชีวิตข้อติดแซงเอาไปเลยใส่ไปใส่ไป <laughs> ใส่ใส่ใส่หมดใส่หมดใส่หมดเออดาวไม่ได้ใช้ เวรกรรมกลายเป็นโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหลืองเกือบยกตี้ โอ้โห ด้านนี้มีอะไรนั่นถ้ำเหรอไปได้ป่ะน่ะดีจ้า เฮ้ยลงได้เหรออ๋อ ทางลัดปะโถเอ้ย โอ้ยมีอะไรแล้วเนี่ยแจกสัตว์ตัวใหญ่ใน dungeon อีกแล้ว ว้าเหรอ Mining Simulator ใครเคยเล่นไหมฮะเหมือนกันเลยเดี๋ยวใช่เลยโอ้ยหีบเอ้าโหโหโอ้โหโอ้โห หนาโคตรโคตรเริ่มต้นไม่ไหวอะไอ้เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่มันจะอยู่ในหีบใบไหนเนี่ยได้เหรียญตีนหมานี่มาจะ 2,000 เหรียญละอันนี้หนาหนาหนาหรือว่าเราขุดไม่ได้วะนี่คือลึกสุดแล้วเหรอเราขุดไม่ได้แล้วอะขอซื้อที่ขุดใหม่หน่อยสิ 2,000 พอดีเลยขุดได้ฮะขุดได้พอเปลี่ยนที่ขุดแล้วขุดได้ละมันให้เพชรบ้างให้อะไรบ้างอะตรงๆเลยคือไม่คุ้มนะเนี่ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วพอแล้วไม่เล่นแล้วไปเลย100แพลตินัม อันนี้อะไรอะ rainbow เพชร โอ้เรามียีราฟอยู่ จัดเลยเรียบร้อยได้ยีราฟมาตัวหนึ่งแล้วไงยีราฟเก่งไหม เก่งอยู่ สัตว์เลยไม่พอเลยฮ่าฮ่าเรามี rainbow ยีราฟ ดูเหมือนเขาจะมีใช่มีพีระมิด obby ด้วยไปถึงจุดจบเพื่อรับ reward นะฮะไปไหนไปยังไงเอาไปด้วยไปด้วยไปเลยอย่ากระตุกกระติกพีระมิดมันเป็นอย่างงี้เหรอข้างในมันกลวงงี้ใช่ว่าอะไรนะนั่นว้าวมาตีนแมว โอ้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  โอ้โอ้เราไปข้างล่างได้ปะไม่ได้สวัสดีครับผมมาเพื่อพิชิตพีระมิดครับเอาดิแทงเลยเฮ้อไปละอันนี้คือแบบเดิมเลยไปไหนอะไปทางซ้ายเหรออันนี้ไวจัดเลยทำไมมันไวกว่าชาวบ้านเขามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ได้ไหมโอ้ยได้ reward check ได้อะไรอะได้สมุดกับโอ้โหของระดับ rare ล้วนเลย area ต่อไป250แพลตินัมจัดไปเลยโอ้โหมีอะไรฟรีฮะฟรี diamond ให้เท่าไหร่อ่ะ ให้ 1,000 ทุกๆ3ชั่วโมงเดี๋ยวมารับนะครับเคยคิดว่าตัวเรานั้นรวยจนกระทั่งเจอ area ที่34 1,000 แพลตินัมบ้าบอคอแตกที่สุดเอาไป area ที่35 2.5K แพลตินัมเริ่มตีไม่เข้าแล้วด้วยโอ้โหกดยิกเลยนิ้วมือพลังอำนาจแห่ง finger กดเลยฮะ ไม่ไหวแล้วปวดนิ้วไปหมดเลยโอ้ย มีอะไรดีบ้างเอ่ยดูไม่ออกเลยสักตัวว่าคืออะไรอ่ะไอตัวนี้คืออะไรอ่ะ 83.5% เนี่ย 12.5% นี้น่าจะม้า 2% นี้น่าจะวัวหรือไม่ก็กระทิงส่วน 1.65% อันนี้น่าจะพวกคาวบอยไหมฮะแต่เป็นมาในร่างสัตว์นะโอ้โหเปิด11ใบใช้ทั้งหมด99แพลทินัมแพงโคตรและไข่เป็นอะไรเนี่ย เส้นเลือดขึ้นเชียร์จะแตกแล้วเหรอแตกมาเลยฮะได้มาเป็นตัวเดียวอ๋อมันคือตัวพูม่าไอ้นี่มา มันเรียกว่าอะไรวะอ๋อนี่ตัวนี้มายี่ห้าวด็อก <laughs> เดี๋ยวนะ ตังค์เราจะหมดหรือยังอ่ะโอเคได้เปิดแค่นี้รู้สึกว่าหมดแน่นอนมันตัวละฮะเซตใหม่สีทองเริ่มโดนกลืนกลิน พี่รวยฮะตอนนี้พี่มีเพชรอยู่ทั้งหมด 10,000 เพชรพี่พอจะซื้ออะไรได้บ้างขายใส่กุญแจเหรอเอาใส่กุญแจมีค่าเหรอวะเนี่ยโอ้ยเฮ้ยตัวนี้ 4,000 เองอะก็แพงนะมันก็ไม่เองนะสำหรับเราอะเฮ้ยอันนี้350เองใครขายวะ 23.5K เราเท่าไหร่เอ๊ะอยากได้สักตัวหนึ่งจัดมาเลยฮะ เฮ้ของถูกของถูกสำหรับพวกคุณอาจจะเป็นของไร้ค่าแต่สำหรับเรานั้นมันยังเป็นของดีอยู่อุ้ยอันนี้แพงไปอุ้ยอันนี้ 2K เองดีไหมวะคุ้มไหมอ่ะจัดมา เราได้ของแล้วแล้วเราก็หมดตังค์แล้วด้วยโอเคฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหขยันขึ้นมาเชียวอย่าเพิ่งได้มาโอ้โอ้โอ้ถอยมาก่อนถอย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 นี่คือ 2,000 เจมที่เสียไปอาจจะไม่คุ้มหรืออาจจะคุ้มก็ไม่รู้เฮ้ยถ่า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 ยไวมากอ่ะรู้สึกสบายนิ้วขึ้นมาเลยตอนแรกเรากดปวดนิ้วจาดอะตอนนี้กดแป๊บเดียวละเพื่องานไวที่สมดุลตั้งนี่เลยเอางานดูดแม่เหล็ก แทบไม่ต้องทำอะไรยืนเฉยๆแล้วก็กดคลิกไปก็พอ และเงินก็จะไหลเข้ามาในตัวเราเองนี่แหละสิ่งที่ต้องการ Passive Income ไปด่านต่อไป มี obby ไหม ไม่มีหรอเฮ้ยมีเป็นไอ obby ตัดมาฮะ มีระหว่างหน้ายิ้มกับหน้าร้องไห้ ไปหน้ายิ้มแล้วกันไม่คนใช่ไหมไม่พังไม่ละลายไม่อะไรทั้งสิ้นนะ โอ้โหเดี๋ยวอย่าโอ้ยเฉียดหางเราไปนิดเดียว เฮ้ยตกก็ตกมาตกมา เบรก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 ไปไหนลงไปข้างล่างได้หรือเปล่าจริงอะอย่ามั่วนะไม่มั่วนี่หว่าอย่าเลื่อนได้มารองเท้าไม่มีดอกยางหรือไงให้ ไปไหนต่อวะเนี่ยอ๋อไปทางนี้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 เกือบมองไม่เห็น เกือบพลาดไปแล้วตอนแรกกะว่าไม่มีทางไปต่อแล้วนะเนี่ยมาถึงแล้วครับเย้คุ้มไหม ไม่ค่อยคุ้มแหละได้เจ้าเป็ดกับอะไรกวางก็ไม่รู้อ่ะ อันน่ะเล่นพอให้ได้รู้ หมดแล้วใช่ไหมไม่มีอะไรแล้วนะไม่มีงั้นไปด่านต่อไปเลยดีกว่าแล้วทำไมแถวนี้มันลื่นจังวะเฮ้ยโอ้โหสไลด์ได้เกิดการสไลด์อย่างเต็มตัวไม่ชอบพื้นที่สไลด์ได้เพราะฉะนั้น เปลี่ยนด่านฮะว้าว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 แถวนี้เราก็ยังตีสบายนะเนี่ยไปไปมา 2,000 เจมที่เราเสียไปก็น่าจะคุ้มกับเราแล้วแหละงานสบายอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่ไง ทุกคนฮะใครมีเจ้านี่บ้างมันมีอิทธิฤทธิ์อันนี้อยู่นี่อิทธิฤทธิ์ TNT อ่ะถ้าทุกคนวางนะ บัมโคตรแรง มันมี TNT ที่แรงกว่านั้นอ่ะ ก็คืออันเนี้ยระดับ Legendary อ่ะ ถ้าตุ้มไปทีเดียวคงหายไปทั้ง map เลยมั้งแล้วว่า TNT ระดับ Legendary โอ้ยดูดิ โอ้โอ้มีหลายลูกมีหลายลูก ว้าว ว้าว เราเก็บอย่างเดียวเลย โอ้โหเก็บล้วนๆเก็บเก็บฮะ เก็บหมดแล้วเหรอ เอาซะเรียบเลยอ่ะ โอ้โห งานกดมืออีกแล้วทำไมสัตว์เริ่มกากแล้วล่ะ <laughs> มันเหลือกี่ด่านอะตอนนี้เราอยู่ที่ area ที่ 44 ตั้ง 50 ถึงไหม ว้าวอย่าเพิ่งยอมแพ้นะสัตว์เลี้ยงทั้งหลาย สู้ต่อไป8 platinum bar แล้วเหรอ มีอะไรบ้างอุ้ยนั่นคืออะไรอะ Comet Shower Start Comet Start ครับ เรียกเจ้าพวกนี้เหรอ เรียกมากี่อันน่ะ โอ้นานซะด้วยอย่ามันคือการเรียกดวงดาวใช่ไหมฮะ ใช้เวลา cooldown ทั้งหมด 24 ชั่วโมงก็เท่ากับว่า 1 วันเราเรียกได้แค่ 1 รอบ โอ้โหแล้วมันให้ของดีไหมอ่ะ มีกี่อันกดให้หมดเลยในตอนนี้ กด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 เออขอบคุณนะครับ Comet ทำไมความรวยมันหายไปวับขนาดนี้ล่ะเนี่ย เอามา เอาร่ำรวยขึ้นมาไหม ยังไม่เท่าไหร่ แต่มันมี obby มาเฮ้ย obby มีอะไรฮะอ๋อมีแค่กล่อง เฮ้ยมันนับเวลาถอยหลังด้วยอ่ะ ให้ของดีปะเนี่ย อ๋อ โอ้มีต่อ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  งานเมื่อยนิ้ว แตกไปอีกหนึ่งอัน4 นาทีแล้วให้หมดเลยกับหีบนี้เอาไปให้หมดเลยนะ เฮ้ย เราดูถูกอำนาจของสัตว์เลี้ยงเรามากเกินไปฮะทุกคน กล่องนี้เราใช้เวลายังไม่ถึง1 นาทีเลย จัดมาแบ่งเลย เออ นั่นแหละ <laughs> กล่องต่อไปกล่องต่อไป อุ้ย ยังมีอีกกล่องหนึ่งอยู่ข้างหลังอ่ะ เป็นกล่องลาวาเลยอ่ะอาหาอย่าอย่าอย่าไม่ทันยอมแพ้เถอะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็มีตังค์ละ ที่นี่คือที่ใด เฮ้ย มีหีบตีอีกแล้วเหรอ โอ้โหกดอีกแล้ว โอ้โหดีนะมันไม่มีเวลานับถอยหลัง ถ้ามีเวลานับถอยหลังแล้วก็หีบหายแน่นอน ของดีจงลอยมา เขียวล้วนเลย มี cooldown อีก10 นาทีมาใหม่ได้ เปิดฮะ ที่ต่อไป ว้าว มีของขาย 2.5K เฮ้ย อ๋อ มันใช้ gem ซื้อ เอาซะไม่กล้าจ่ายเลยอ่ะ แม่งแพงโคตรเลย อันต่อไป ว้าวใช้100แล้วเหรอ จัดมาเลยด่านนี้ก็มีเพื่อนร่วมชาติสวัสดีครับ เป็นครั้งแรกเลยอ่ะที่เราเจอคน <laughs> ตั้งแต่เล่นเกมนี้มา ถ้าเกิดไม่ใช่ไอ้เจ้าห้อง trade อ่ะ เราแทบจะไม่เจอคนในด่านเลยอ่ะ ตอนแรกยังคิดอยู่เลยว่าเกมนี้มันให้เราอยู่แบบโซโล่หรือเปล่าวะ จนกระทั่งเราได้เจอนายอ่ะเราก็ได้รู้แล้วว่าอ๋อโอเค เราไปสิเจอคนเนาะ200 platinum bar โอ้โห ยังมีด่านต่อไป ด่านนี้มีอะไรไหมมีขายอะไรอ่ะ ซื้อก่อนเลย ขายโชค ในราคาเกือบ 5,000 gem โคตรแพง แล้วด่านต่อไปใช้ 500 platinum bar โหดโคตรโคตรมางานเก็บล่วงหน้าไม่พอให้มันรู้ไป จะกี่ด่านกี่ด่านก็มาเธอมา มา อ้าวหมดแล้วเหรอ เอ้า unlock อีกทีวันที่ 9 จบกันเลยโอ้โหอุตส่าห์เก็บเงินมาตั้งเยอะตั้งแยะตรงนี้เขามีให้ rebirth ด้วยแฮะ ทุกคนน่าจะ rebirth ครั้งที่2ไปหมดแล้วมั้งเหลือแค่เรานี่แหละ ได้เวลาเปิดไข่มีอะไรบ้างเนี่ย 85%นินจา 15%ก็นินจา น่าจะตัวของเราที่เราใช้อยู่ แล้วที่เหลือไม่บอกเปอร์เซ็นต์แล้วเป็นแมวกับตัวไหนก็ไม่รู้ จัดมาเลยฮะ เปิด 11 ใบใช้ทั้งหมด 16 platinum bar แพงเกิดว้าว ดอกซากุระ ได้แต่นินจา แล้วก็กากสุดด้วยนินจาเนี่ย ไม่เอา เอาเหมียวไหมเหมียวเหมียวเหมียวไม่ใช่หน้าตาเงี้ย มันจะไม่ได้เหมียวเลยใช่ไหมวายเขียวล้วนเลย อย่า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  เฮ้ยก็ว่าทำไมเขาเอานินจามาขายกัน จาก 300กว่าตัวได้ระดับโกมา 33 ตัว จาก 1,700กว่าตัวได้ระดับโกมา 779 ตัว 33 ตัวเปลี่ยนเป็น rainbow ได้ 3 ตัว และเจ้านี่ล่ะ มีตั้ง100กว่าตัวเปลี่ยนได้ 17 ตัว งานคลาสสิกเท่ากับ5แล้วได้ตัวนินจานี่มา 3 ตัว แล้วก็ได้เจ้าตัวที่เราเสียไป 2,000 gem มาอีกเพียบเลยใช่ไหมอ๋อ rebirth กันดีกว่าฮะ นี่คือการ rebirth ครั้งที่ 2 ของเรา จัดมา มีสิ่งได้ตัวใหญ่ด้วยเหรอ อ้าว ฮือแปลงร่างว้า กลับมาจุดเริ่มต้น ทุกอย่างหายหมดเลย เฮ้เฮ้ เราจะมีสิทธิ์ได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่มากขึ้น แต่ว่าตลอดมาเราไม่เคยได้เลยสินะ ว้าว ไข่ใบที่ 2 เริ่มต้นเลยฮะทุกคน หยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าฮะ วันนี้ก็เหมือนแค่มาดูผมเล่นแบบเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยเลยเนาะไม่มีอะไรเท่าไหร่หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะฮะ อย่าลืมที่จะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตาม ใครที่มีความรู้ในเกมนี้ทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้นะ เอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะทุกคน บ๊ายบาย